เอาครับยินดีต้อนรับสู่รายการ sparkzestgamer ตอนนี้อยู่ในเกม Infestation Thailand part ที่สองมาแล้วครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน โอเค ไปโลด
เอาไปแล้วไม่รอเลย
เดี๋ยวดีใครโทรมาวะแป๊บนึงแป๊บนึงมีคนโทรมา โอเค มาต่อเลย กัดสวัสดีได้ยินป่ะ
ได้ยินได้ยิน
โอเค ไม่มีใครตอบแล้วมันแบบ
วันนี้ขี้เกียจพูดอะ ไม่อยากพูดเยอะ
พูดพูดหน่อยดิ แล้วเขาจามซอมบี้โชว์อะ ซอมบี้มากี่ตัวไม่กลัววันนี้ ในบ้านไม่มี
ถ้าเจอของ ถ้าเจอของดีขอแล้วกันนะ พวกกระเป๋าอะขอขอกระเป๋าอะดีๆอะ
ไม่ให้เว้ย ไม่มีของเลยใช่ไหม อ่าซอมบี้วิ่งมา ฟัน ฟัน ฟัน
ภาพไม่สวยขึ้นหรือเท่าเดิมเลย
มันรู้สึกว่าสวยขึ้นนะ
ตรงไหนวะ
ไม่รู้เลย ทำไมของไม่มีเลยหรือมีคนเก็บไปแล้ว ซอมบี้ก็น้อยแล้ว อืม บวก บวกกันไป ไม่มีของเลย กูว่าแถวนี้ต้องมีคนแน่เลย
ถือปืนรอเลยแล้วกัน
โอ้ ซอมบี้ เยอะแยะ
น้ำไม่มีน้ำกินเนี่ย
สองตัวเองอะนะ ซอมบี้น้อยผิดปกติ
ของก็หาย
อืม ไม่บั๊กก็มีคนมาเอาไปแล้ว
ฮาบักก็ดี
มาถ้ามีคนก็ดี โอ้ยโดนซอมบี้ตบ ตบกูเหรอ painkiller ใช้สักหน่อย
มีน้ำไหมมีน้ำไหม
เดี๋ยวนะ น้ำเหรอ มีมีมี
ไม่ได้เล่นนานเริ่มลืมปุ่มแล้ว
เหมือนกัน มัวแต่ไปเล่นอาร์ค ตอนนี้เวลจะสี่สิบแล้วมั้งอาร์ค เล่นแค่สองวันเอง
เล่นทั้งวันทั้งคืนเลยดิ
เออ ไอ้ painkiller น้ำ
ของมันน้อยเกินไปว่ะ
ใช่ใช่ ไม่น้อยไม่น้อย มาดูกระเป๋าดิมีกระเป๋าในเนี้ย
กระเป๋าใหญ่ปะล่ะ
ไม่รู้ลองมันหาดูเอง
ไหนกระเป๋า
โซดา
อยู่ในไหน
น้ำกะทิอยู่ในร้านเนี่ย
อ๋อ
ช็อกโกแลตไม่เก็บ
เก็บดิ
เก็บเองดิ
อ๋อเจอกระเป๋าธรรมดา
ลองดูเผื่อใส่ของได้เยอะขึ้น
กระเป๋าเดิมอ่ะ
เหรอ
ที่ใส่อยู่เนี่ยเออ
ไม่เจอซอมบี้เลย เข้าโรงพยาบาลเดี๋ยว
แต่ได้ยินเสียงแต่ไม่เจอตัวเลย
อันนี้อะไรวะเนี่ย แฟร์แอมโม
เก็บไว้
ไฟแอคเอาป่ะ ขวาน
ผ่านเอาเอาดีกว่า
มาเอามา
ตอนนี้ใช้เจาะ ไหน
เนี่ย มาเอาดิ ของเต็มอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวค่อยไปเอา
เนี่ยอยู่เนี่ย มาเร็วดิ
ซอมบี้จะกัดจะตายอยู่แล้ว
ไหนวะ
เฮ้ยอย่ายิงดิขอฟาร์มซอมบี้อยู่
โอ้ มานี่ มานี่
ขอฟาร์มซอมบี้ ซอมบี้เอ้ยขอฟาร์มดิเดี๋ยวเวลไม่ขึ้น
อะไร
ตอนนี้มันตัวใหม่ฆ่าซอมบี้ไม่กี่ตัวเอง
เหรอ
อืม
ไปเก็บแอคในนู้นไป ในโรงพยาบาลอ่ะ
เนี่ยเหรอ
อืม ในนั่นแหละ เราก็วิ่งหาของไปเรื่อยๆ วิ่งเลยไม่ต้องกลัวรอบนี้ ของเยอะ
ไหนอาร์คแอคอยู่ไหนอะ
อยู่ในนั้นแหละ เฮ้ย เจอกล่องปืน
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อยู่ข้างในนั่นแหละ โอ้ ไซก้าอีกแล้ว
หาย
อ๋อ ไซก้า แม็กเยอะกว่าเดิม ดรอป พัน แล้วดรอปไซก้าทิ้ง
บั๊กปืนหาย
ใช่เหรอ
เฟิร์สเฟิร์สเพอร์ซันแล้วปืนหายอ่ะ
ปกติ
ไม่ใช่ปกติมันจะมีที่เล็งให้
มึงใส่ยังเหอะ
อย่างมั้ง
เออ
เนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว ปืนเห็นแล้ว
เหมือนจะมาผิดที่
ไปไหนกันดี
ชักปืนขึ้นมารอแล้ว
ทำไมวะ
โอ้ยแหลกจัง เหมือนจะมาผิดที่ เจอแล้วหนึ่ง
ได้ยินเสียง
เจอซอมบี้หนึ่งตัว ไปทางมึงอะ อันนี้มันทางกูเดินมาทางเข้าทำไม
โหตรงนั้นซอมบี้บานเลย
กูจะฟาร์มนะ
อาเผลอไปกดกินขนม
เออช่างมันเถอะ
น้ำอีกแล้วต้องการน้ำอีกแล้ว
หิวน้ำไวนะ
แล้วตอนนี้ยังไม่ได้อัพอะไรเลย
เหรอ เรียบร้อยปลอดภัย อืมอืมฟันฟัน ฟันเข้าไปฟันเข้าไป อะไรวะออมเล็ต คืออะไรไม่รู้
<sighs>
ในนี้น่าจะมีของให้เก็บ เจอขวานอีกแล้ว เออ อันนี้มีอะไรบ้าง
เจอน้ำไหม
อ๋อสนับมือ ใช่ไหม
เอาน้ำไหมเอาน้ำไหม เอาเอาเอา
เดี๋ยวต้องไปหลังเมืองไปหารถกันดีกว่า วิ่งละ ซอมบี้ได้ยินจากไหนวะ มาดิมาดิ โอ้โหโอ้โห คนละตัวคนละตัว
อะไรเหรอยาย
นี่มีอะไรบ้าง แคนฟอร์แฮม
ไม่เห็นมีอะไรเลยเมืองนี้
ของเต็ม เฮ้ยบ้าวันนี้ของเยอะอยู่
มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ
เอาง่ายไปท้ายเมืองกันก่อนดีกว่า ไปหารถ คนในเซิร์ฟมีแค่กี่คนเองสิบสี่คน เสียงไมค์ใครน่ากลัวจัง
ไม่เองอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ จะได้เสียงไมค์ตัวเองได้ไงล่ะ สับสับสับ สับสับสับ เรียบร้อย เออสงสัยมานานแล้วแค่เอา ไอ้นี่มาตั้งไว้ตรงนี้แสดงว่าต้องมีคนมา
อะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้เนี่ย
รั้วเหรอ
ใช่ เบนเดด
เมืองนี้มันไม่ค่อย
อะไรวะน่ะเกล
มีรถไหม
ไม่มีกำลังวิ่งหาอยู่
มันใช้ช่องของช่องกล่องไม่ได้ด้วย
มาแล้วมาแล้ว
ถ้าคนมากูตายคนแรกเลย
มา
ยืนอยู่บนฮอเนี่ย
ฮะ ไหนวะ เออวะ
เพื่อนเอาตู้เซฟมันตามมาเนี่ย
ฮะอะไรนะ
ตู้เซฟ
ตู้เซฟมีเหรอ
ไหน
ใครของใครไม่รู้มันตาม
อ๋อ เปิดไม่ได้หรอกของใครอะของคนอื่นเขา
นึกว่าพวกเดียวกันปะโถซอมบี้
จำได้บ้านนี้ขึ้นข้างบนได้ เสียงไมค์ใครน่ากลัวจัง โอ้โหโอ้โห เสียงไมค์ใครน่ากลัวจัง
ไม่ซอมบี้มั้ง
อืม เนี่ยเสียงไป โอ้โห บังเกอร์ ตู้เซฟเต็ม
เฮ้ยขอดูเซฟ
ไม่ใช่ของคนอื่นเขา
เดี๋ยวไปแลกของกับคนอื่นได้
มันบอกของคนอื่นเขา
อยู่ไหนอะตัวเองอยู่ไหนอะ
ขึ้นมาดิ อยู่ข้างบน
บนไหนวะไหนวะ
ตอนละห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ในเมืองนี้ไม่เห็นมีใครอยู่เลย
กูอยู่บนด่านฟ้า อยู่ไหนเนี่ย กัด
ไม่รู้อะอยู่ในเมืองอยู่เลย
งั้นกูวิ่งไปหารถละ เฮ้ย ใครยิงปืน
เอ้ยใส่ของผิดสับของผิด
ชิบหายแล้ว ไม่ ไม่มี ไม่มีใคร ไม่มีซอมบี้ได้ยิน
ใช้ของผิดใช้ของผิด
เดี๋ยวไหนลอง ไหนๆละ ลองต่อยนะ
ซอมบี้โผล่มาตกใจไปหน่อย <laughs> เลยกดรัวเลยมันมีกระเป๋าดีๆให้เลย
ต่อยบังเกอร์ทิ้ง
ขอใช้ปืนแล้วกัน
ต่อยบังเกอร์ไม่ได้เหรอ เรียบร้อย
ว่าตกใจนึกว่าเสียงใครยิง
ต่อยบังเกอร์ นี่แหละงานอดิเรก
มาอะไรและซอมบี้มาเต็มเลย
ไหนวะ ชอบยิงกันจังเลย กูไปละ
ทำไมวะ
ไปหารถดีกว่า มีสาระกว่าเยอะ
ถ้าเจอรถขอขับ
บ้าเหรอ กูขับเอง
ขอยิงฉุบกันไหมล่ะ
ไม่เอา บอกเลยไม่มีดวงด้านนั้น
ขอขับดิไม่ได้เคยขับเลยเนี่ย
กูก็ไม่เคยขับเปล่าวะ
เองเคยขับเองบอกอยู่
โหได้ขึ้นแล้วหลุดออกจากเซิร์ฟนะ
เออนั่นแหละ
ผมไม่ได้เรียกว่าขับเลย บังเกอร์อย่างสวยอะ
อ้าวซอมบี้มีเมืองตรงนู้นด้วยเหรอ
อืม
ซอมบี้ไปเมืองอื่นแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
เป็นข้างหลังเมือง
ยังไม่รู้ตอนนี้ต้องหารถก่อนละ
กล้าหาคนเดียวแล้วกัน
อืม เดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวขับมาหา
ฟาร์มซอมบี้เล่นอยู่
เออ แล้วแต่เลย
โอ้ยเสียงหมาเห่าทำไมวะ
เสียงหมาเข้าบ้านใครวะน่ะ
บ้านซอมบี้เลี้ยงหมาด้วยเหรอ
เอิ่ม ฟาร์มไปเรื่อยๆยาวไปยาวไป
เสียงไมค์ใครวะ
แล้วก็ก็มีอยู่คนเดียว นะปิดไมค์เลย
ต้องการน้ำอีกแล้วโอ้
หิวบ่อยจังนะเรา
สีแดงยัง
แต่ไอตรงลูกแก้วมันขึ้นสีแดงแล้ว
เหรอ
ม่วงน้ำน้ำ
ขอน้ำแบบ
หิวก็มาหา มาหาหรือจะหากันเองก็ได้
ต้องการแบบน้ำเยอะๆอะ
ตอนนี้
แบบกินทีเดียวเต็ม
ไม่มีอ่ะ
เต็มเลยนี่เต็ม
อ๋อโอ้ได้เต็มเลย ซัมบี้ลองปรับที่เสียบไม้ดิลองปรับตรงรูที่เสียบไม้อะให้มันได้อะ
ไม่ไม่ไปปรับที่ไอ้ไอ้นั่นก็ได้นี่หว่า
แต่กูปรับตรงนั้นตลอดเลย
ไม่ปกติก็จะไปไปปรับในโหมดตั้งค่า อะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ
ว่ายน้ำเนี่ย
อยู่ตรงไหนแล้วนะ รถท้ายเมือง หารถแป๊บ น่าจะไม่เจอ ไม่มีจริงด้วย มารอบนี้ไม่เจอรถ
คนละเมืองกันเปล่าคนละเมือง
เมืองเนี้ยเมืองเนี้ยแหละ เจอที่เมืองนี้ ตรงนี้เลยตรงที่กูยืนอยู่เลยเนี่ย
ตรงนี้มันมีค่ายทหารด้วย
เออ อีกแล้ว
ไม่ใช่ค่ายทหารเป็นแคมป์อ่ะ ไม่มีอะไรเลย
เหรอ
มาแล้วเสียแรงเปล่าเลยอ่ะ
ไอพวกค่ายทหารเนี่ยเข้าซอมบี้เยอะชิบหาย
ตรงนั้นมันมีที่จอดรถที่แบบรถติด อ่ะไปไหมซัมบี้ไปกันเถอะ
ไปด้วยไปด้วย
ตามมาทีหลังแล้วกันซัมบี้ตามมา
มานี่ก่อน
มาไหน อ๋อตรงนั้นเหรอ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพาของฝากไปฝากด้วย
เดี๋ยวไปรอตรงนู้นแล้วกัน
เรามีของฝากมาให้ด้วยนะ
คืออะไรกระเป๋าใช่ไหม
ฮะ
กระเป๋าเหรอ
เปล่าซอมบี้ประมาณสิบตัว โอ้โหโดนตบโดนตบ ออกไปเลย กูฆ่าทิ้งมากให้เจอตู้เซฟใครแล้ว จริงๆถ้าลองมาเล่นตอนกลางวันที่เมืองนี้น่าจะ มีคนยิงกันให้ดูนะ
แล้วก็จะไปยุ่งกับเขาใช่ไหม
ใช่ไปเสือก รีบไปไหนเนี่ย กำลังวิ่งไปหา เดี๋ยวนะ ไอ้นั่นมันทางกลับไปทางเดิมนี่หว่า ทางที่เราข้ามมา
อ๋อซอมบี้หาย
เออใช่ จะกลับไปทำไมวะ
โอ้ยเลือดออกกินยาแป๊บ
อยากเจอที่แบบมีคนอะให้ยิง น้ำสวยจังนะ
บามายังอ่ะ
เนี่ยก็อยู่ที่เดียวพวกมึงละ
อืมแถวนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย
กระเป๋าอะ
กระเป๋าใช้อยู่อยากได้กระเป๋าอันใหญ่ๆอ่ะโอ้
ซื้อสิครับ
ตังค์มีสักกระบาทไหม
แถวนั้นมีที่ซ่อมของป่ะ
ไม่ไม่รู้อ่ะเข้าไปดูในบ้านก่อนซอมบี้มาขอตอนนี้ตอนนี้ขอ
เออที่ซ่อมของ
ไปเถอะไม่
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีที่ซ่อมของเลยเหรอ
ไม่มีอ่ะไปเถอะไป
ไปไป กระเป๋าเนี่ยไม่มาเอาอะ
เป๋าใช้อยู่ก็บอกแล้วขอกระเป๋าใบใหญ่อ่ะ
เฮ้ยมีสระมีกล่องไอ้ที่แบบในฟาคายด้วย
เออไปเถอะนะ
ไปไปไป
ไปฝั่งนู้นข้ามไปฝั่งนู้น
ไม่อยากลงน้ำเลยของชอบหาย วิ่งวิ่งไปดีกว่า วิ่งอ้อม
ของก็มีเท่าเดิม
ไม่รู้ว่าลงน้ำของชอบหาย อ้าวไออ๋อว่ายน้ำอยู่ พบคนน่าสงสัยกำลังว่ายน้ำอยู่
ยิงเลยยิงมันเลยยิงมันเลยดิมันมีร้อยนัดด้วยมันมีร้อยนัดด้วย
ขอเปลืองกระสุน
มันมีร้อยนัดกับอีกแม็กหนึ่งประมาณสองร้อยนัดอ่ะ ตอนนี้เหลือร้อยแปดสิบแปดนัดแล้ว
อืม
เผลอเผลอลั่นไปประมาณสิบกว่านัดเอง
ตรงนั้นมีรถจอดอยู่อะ
เห็นแล้ว ก็เลยพาเดินมานี่ไง แต่ขับไม่ได้หรอก
ดูแล้ว อ๋อตรงนี้ที่ของดีเลยของดี
งั้นของดีขอแล้วกัน
ไม่ไม่รู้น่าจะมีของเล็กๆน้อย
พวกน้ำพวกอาหารใช่ไหม
ๆไม่พวกอาวุธนะ
ถ้าอาวุธขอดิ ปืนปืนนั้นมันหนักเกินไม่เห็นมีอะไรเลยเอามี มีที่ทำกระสุน
มา
หมดแล้ว
เอาชิบหายรอบนี้ขึ้นไม่ได้
อ้าวตรงนั้นมันเอ้ามันมีแคมป์ตรงนั้นด้วยเหรอแล้วกูเดินมาทางนี้ทำไมวะ
อีกแค่นิดเดียว รอดแล้วเว้ย
เพราะอะไร เจอที่กำบังแล้วอ่าฮะฮะ แต่ขึ้นรถไม่ได้วะ แล้วเจอที่อยู่แล้ว มันมีตัวตามมาข้างหลังเลย
ก็
เสียงเข้ามาใกล้ๆแล้ว
ดาบบินหมดแล้ว
เกือบไปแล้วมึงตามกูมา
หาของหาของ
มีของมึงไหม
ดูอยู่กำลังหาอยู่ คาตานะใกล้พังแล้วนะ
ดูยังไงว่าใกล้พังยังไม่ใกล้พัง
ตาย
อ๋อ ใครตาย
ซอมบี้ มีอะไรวะแฉลงเอา
ไม่ค่อยมีอะไรเลย
ไม่ใช่ไม่ค่อยมีไม่มีอะไรเลยน่าจะเรียกดีกว่า
รถคันนี้มันขึ้นได้ไหม ขอใช้ปืนเรียกมันมาแล้วกัน
ตามสบาย ไหนๆก็ลองใช้ไซก้าสักหน่อย
เรียกนัดเดียวมาทั้งฝูงเลย ถ้ารถคันนี้มันขึ้นได้ขอลาตาย
ไซก้ามันไม่ขึ้นวะ
โอ้โห กันมันเลย
เย็ดเข้ซอมบี้ปิว นี่เป็นสนามเทสปืนดีๆนี่เอง
เฮ้ยอย่าแย่งดิ ตังกดตัวตรงไหนอะตังอะ
อ่ะ อ้าวค้างเลยสัตว์
ตังกดตัวตรงไหนวะ
ค้างเลยทีเดียว
อ้าวเล่นไม่ได้เหรอะ
ต้องกลับมาใช้ปืนกระบอกเดิม ใคร
ไม่มีอะไรแล้ว
ไอ้พวกกลุ่มอาร์คมันเรียกกูเข้าไปเล่นแล้ว
เดี๋ยวดิ
เฮ้ยมาเอาหมวกนี้ดิกัส เนี่ยหมวกนี้ อยากได้ไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
นั่นน่ะ
อ่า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 
นั่นน่ะ
ไหน หมวกที่ใส่ตอนกลางคืนเหรอ
เออ โชว์ดิโชว์ดิ
อ้าวกดผิด ทำไมกดมั่วกดเปลี่ยนเป็นกลางคืนไม่ได้
ไหนไหนใส่ให้ดูก่อนดิ
ใส่แล้วเอายังดีกว่า
ไม่เห็นใส่ ไม่เห็นใส่ กด N ดิ
เออใส่เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
เป็นสียังไง
สีเขียวไง
เหรอ กูจะไปกูจะเลิกเล่นแล้วเนาะ
ทำไมวะ
เดี๋ยวต้องไปเล่นอาร์คต่อ
โอ้พวกไอ้หมอกชวนเหรอ
อืม ไปแล้วกันบาย
เออเดี๋ยวไปแล้วเหมือนกันบาย
โอเค
เอาตรงเนี้ย
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันเออ โอเคไปละบ๊ายบาย